ยกมือวันทามารยาทของไทยวันนี้นั่นนาพวกเรามาที่นี่กิจกรรมดีๆสำราญหัวใจโรงเรียนวัดบางขวากได้มีการจัดกิจกรรมโดยได้มีการนำคุณลักษณะมาใช้จักสานมีชีวิตผลิตภัณฑ์มีชีวาพร้อมส่งเสริมคุณค่าผลงานจากไม้ไผ่ เอ่ยแล้วต่อไป
เพื่อนๆเห็นผลงานของพวกเราไหมคะ
นี่คือผลงานของพวกเรา
ชาวโรงเรียนวัดบางขวากเย้
แหมขนาดนกที่โรงเรียนนี้ก็ยังจักสานรังกันด้วยนะครับเนี่ย
นี่ก็คือผลงานของพวกเรานะคะ งานของพวกเราไม่ได้มีแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ไปกันเลย
ก็ไปสิครับ
โรงเรียนของเราสนับสนุนทางด้านงานจักสานมานานเกือบสิบปีแล้วค่ะ เพราะในชุมชนของเรามีการจักสานไม้ไผ่ทั้งสุ่มไก่กระด้งหรือเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันโรงเรียนจึงนำมาเป็นวิชาเพิ่มเติมในหลักสูตรท้องถิ่นค่ะ
โอ้โหแบบนี้แสดงว่าน้องๆต้องได้เรียนกันทุกคนเลยหรือเปล่าครับ
ทุกคนจะได้เรียนตอนป สี่ ค่ะ
มีใครทราบบ้างไหมคะว่าเส้นบางๆเหล่านี้ทำมาจากอะไร
หนูทราบค่ะไม้ไผ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พวกหนูจะพามาดูห้องจักสานของโรงเรียนวัดบางขวากค่ะอันนี้จะเป็นผลงานของพวกหนูค่ะ
มีอะไรกันบ้างล่ะครับ
มีปิ่นโต โคมไฟ กล่องอเนกประสงค์ อันนี้ก็จะเป็นหีบสมบัติ
กล้องถ่ายรูปพวกเราก็สานได้นะคะ
โอ้โหเพียงแค่ป สี่ ก็สร้างสรรค์ผลงานสวยๆแบบนี้กันได้แล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราฝึกซ้อมอยู่บ่อยๆแล้วก็มีรุ่นพี่คอยสอนอยู่ตลอดค่ะ นี่ค่ะสวยไหมคะ
สวยสิครับ นอกจากงานจักสานสวยๆแล้วนั่นคือรางวัลที่เคยได้รับมากันเหรอครับ
รางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่งครับ
งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนค่ะระดับประเทศเลยนะคะ นี่คือผลงานของพวกเราค่ะชื่อผลงานว่าพระอบทองคำลาวันประทีปค่ะเป็นฝีมือของพวกหนูช่วยกันทำค่ะ
น้องๆฝึกการจักสานตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เพิ่งเข้ามาตั้งแต่ม หนึ่งครับ
เอ่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะสองปีแล้วค่ะ
ได้รับรางวัลอะไรมาบ้างครับ
รางวัลที่ได้รับนะคะรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศค่ะสองปีซ้อนเลยนะคะ
ได้รางวัลชนะเลิศบริษัทสร้างการดีระดับภาคครับแล้วก็ ได้รางวัลชนะเลิศ Popular Vote ระดับประเทศครับ ศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่ชนะเลิศโครงงานจักสานไม้ไผ่ครับ
ทำไมถึงเลือกไม้ไผ่มาจักสานล่ะครับ
ในชุมชนของเรานะคะ มีไม้ไผ่มากมายเลยค่ะ แล้วก็ชุมชนนะคะ ก็ได้จักสานไม้ไผ่มาตั้งแต่โบราณแล้วด้วยค่ะ
รู้สึกอย่างไรที่ได้เรียนวิชาจักสานกันล่ะครับ
รู้สึกดีค่ะ เราจะได้หัดจักสานไปในตัวด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีครับ แล้วก็หนูขยันมากขึ้นครับ แล้วก็ได้ทำงานกันเป็นทีม ได้อะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้เคยทำ แล้วก็ได้ทำครับ
การจักสานช่วยพัฒนาเราอย่างไรบ้าง
ทำให้เราเนี่ยมีอาชีพ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ได้อนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยด้านการจักสานไม้ไผ่อีกด้วยค่ะ การจักสานนะคะเกี่ยวกับการเรียนเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น ศิลปะนะคะก็จะเกี่ยวกับการออกแบบย้อมตอก แล้วก็คณิตศาสตร์นะคะ ก็คิดคำนวณ ใช้ต่อกี่เส้นกี่เส้นว่าเราจะออกยังไงค่ะ ภาษาไทยนะคะ ก็อย่างเช่น การพูดออกแบบขายที่อื่นนะคะ
มีอาชีพด้วยค่ะ เพราะว่าจักสานสามารถนำไปเป็นอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
แล้วน้องล่ะครับ อยากเป็นอะไร
อยากจะเป็นเด็กจักสาน
แล้วถ้าเราโตขึ้นล่ะครับ
อยากเป็นผู้ใหญ่จักสานครับ
ได้เข้าร่วมชมรมจักสานของโรงเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกยินดีค่ะ และภาคภูมิใจมากเลยค่ะ อยากทำได้ให้เหมือนพี่ๆค่ะ และจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
หนูภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นนักเรียนโรงเรียนวัดบางขวาก เพราะว่าโรงเรียนวัดบางขวากได้ให้ความรู้ต่างๆ กิจกรรมมากมายเลยค่ะ
สุดยอดไปเลยครับน้องๆ โรงเรียนถือเป็นสถานที่สร้างคน สร้างความสามารถให้ติดตัวเราต่อไปได้ตลอดจริง ๆ เลยนะครับ เหมือนกับน้องๆ จากโรงเรียนวัดบางขวากที่สนใจในการอนุรักษ์วิถีท้องถิ่น และยังสร้างสรรค์ต่อยอดให้มีความหมาย มีราคา สร้างมูลค่า และเป็นอาชีพติดตัวต่อไปได้อีกด้วยล่ะครับ โรงเรียนของฉันวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันโรงเรียนหน้า สวัสดีครับ
โรงเรียนของฉัน เย้